ถึง Leksand แล้วนะจ๊ะ พี่น้องคะโอ้ยบรรยากาศดีดีพี่น้อง ถึง Leksand แล้วก็จะมาทานอาหารไทยนะคะ ร้านวันนาเนี่ยนะคะ ร้านอาหารไทยแซ่บๆพี่น้องคะร้านนี้อร่อยนะคะ เอ้ยเขามีอันการแข่ง ishockey พี่น้องค่ะ คุณอะมาเขาว่ากันใส่ สุด ไปฮะเข้าไปฮะ โอ้ยหนาว อากาศดีหนาว เขาก็พากันใส่เสื้อจังซี่พี่น้องค่ะ ว่าเขามีอันการแข่งขันเนาะ แต่ละบ้านเขาเจ้าก็มีธงชาติขึ้นมาพี่น้องค่ะธงชาติอัน ของ Leksand นี่แหละ ยืนรอนะคะ โต๊ะไหนว่าง มาจ้ามาทานข้าวนะคะ ผัดไทยแล้วก็ fyra rätter นะคะ ไก่ทอดจ้ามาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วพี่น้องค่ะคุณนะขั้นตอนกินห่อกลับบ้านพี่น้องค่ะ ผัดไทย ไปที่รถนะคะเป็นของไปเก็บไว้ที่รถแล้วก็จะไปเอาเสื้อนะคะ เสื้อไปเชียร์ ishockey นะคะ คนหลายหลาย คนเต็มอัน ร้านอาหารเรา ต้องรอให้เขาเจ้ากินอิ่มซะก่อน จังได้มีหม่องนั่งพี่น้องค่ะ โอ้ยหนาว แปลงร่างแล้วพี่น้อง แปลงร่างแล้วนะจ๊ะ <laughs> พูดอะเห็นบ่ใส่คือเอาเสือ <laughs> เดินยังไม่ถึงอ่ะ หนาว
Ser du vilka gamla dörrar det här?
จะไทยฟัก
Vad gör man när Leksandspub där?
Heja då, heja! Heja เร็ว Roger! Heja!
Hej Alex!
Bra. Bra. ถึงแล้วนะจ๊ะ มาก่อนเพื่อนนะคะ คนมาในอัน ไลน์พี่น้องค่ะ แต่คนจอดรถเต็มเลย อันเขาแข่งขันประมาณบ่าย 3 โมงพี่น้องค่ะ ทางไว้พากันยางมาบ่ายโมงกินข้าวแล้วพอดี บ่ายโมงพากันยางมา
Ner i paletten tillbaka. Jag älskar att de var här.
เขามีอะไรให้โชว์เนี่ย รถอะไรที่วิ่งน้ำพี่น้องค่ะเรือเนาะ คนเยอะมากเลยนะจ๊ะ เรากำลังจะเข้าไปนะคะอุ้ยแดดส่องมาทางพี่น้องค่ะอุ่นๆ กำลังจะเข้าไปนะคะ เราก็มาในช็อปนะพี่น้องค่ะอุ้ย ชิป อันอย่างละมันทอดพี่น้องค่ะ เหมือนกับเลบ้านเราเลย เนาะ ถุงละ30แพง คนหลายหลายพี่น้องค่ะ ยังไม่ใช่ละ คนเยอะมาก เดินตามไปนะ เข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะคุณคนไปนั่งคุณ น้องจ้า ที่นั่งอยู่ตรงไหนนะจ๊ะโอ้ ใหญ่มากนะจ๊ะ Var jag sitter?
11!
11, okej.